เช้านี้ทำสวนนะคะ เนี่ยสวนของคุณแม่สวยไหมคะ สวยไหม แสงแดดลำไรกับสวนแสนสวยของฉัน อืม ดูปลูกปลูกอะไร ปลูกต้น ต้นผักชีอะ ผักชีฝรั่ง จะขึ้นไหม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู เป็นครั้งแรกที่ปลูกนะเว้ย ใครบอกว่าคุณนายเสงี่ยมทำสวนไม่เป็น คุณนายเสงี่ยมทำสวนเป็นนะคะ ใครใครช่างนินทา ดูดอกไม้ฉันกำลังสวย ไม้ไม้ อะไรอะเขาเรียก ไม้ใบอะว่านด่างๆอะสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ มันจะรกไปหน่อย เดี๋ยว ต้องบอกให้คุณพ่อมาช่วย ส่วนนี้ก็ลูกสาวฉันนอนชมสวนนะคะ สมศรีนอนชมเลยเหรอลูก โอ้ลุกขึ้นแล้ว ดอกไม้นะคะ ต่อให้ปลูกสวยสักแค่ไหน ลูกสาวฉันก็ ลูกสาวฉันก็หักได้หมดค่ะ เพราะน้องเป็นลิง ชอบหักดอกไม้คนอื่น ปล่อยเขาค่ะ ส่วนนี้อ่าว่านอรหันต์แปดทิศว่านหางจระเข้ ผสมกับต้นใบบัวบก อืมไรนาสวนผสมคุณนายเสงี่ยมปลูกเอง ส่วนนั้นก็ อะไรนะสระบัวสระบัวเนี่ย ต้องให้ชมเยอะๆหน่อย รวมกับ อะไรนะคะ ดอกบัวก็มีนะคะ มีปลาหางนกยูงด้วย ใครใครช่างลือว่าเราทำไม่เป็น เราทำเป็นทุกอย่างแหละ แต่เราชอบแบบผสมไง ผสมผสานดูดูดู ความรกไม่ต้องห่วง สมศรี ที่ที่ทำสวนแล้วก็ที่เลี้ยงลิงเป็นที่เดียวกันนะคะเพื่อนๆ อืม สมศรีช่วยแม่ทำสวนดูสิยังกระสวนหงอคงเลย พังหมด ปังปุริเย่ ก็จะประมาณนี้นะคะสวนของคุณแม่เองค่ะ สวยนะคะ ใครนะช่างกล้าพูดว่าคุณนายเสงี่ยมทำสวนไม่เป็น